ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เบนนัมพาเลจกัน ก็ได้พาท่านอาจารย์มหาวุฒิไกรประโยค9อาจารย์ดรณัฐีวิทย์มาเดินรอบๆเบนนัมพาเลจเนี่ยต้นไม้ร่มรื่นดีฮะเนี่ย ต้นไม้หลากสี ใบไม้ก็หลากสีกัน แต่ว่า ความหลากหลายนั้นน่ะมันทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เกิดประโยชน์ได้ด้วยนะเกิดประโยชน์ถึงแม้ว่าจะเป็นสีออกคล้ำๆแดงๆ แต่ว่าก็เกิดประโยชน์ฮะที่ประเทศอังกฤษนี้ เขาไม่ ค่อยมีการฆ่าสัตว์ บางครั้งเราอาจจะเห็นกวางเดินผ่าน บางครั้งเราอาจจะเห็นสุนัขจิ้งจอก อาจจะเห็นไก่ฟ้าเดินผ่าน แต่ว่าประเทศที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ถือศีลห้านะ แต่ว่าเขามีศีลห้า โดยธรรมชาติของเขา เขามีศีลห้าโดยธรรมชาติ ท่านอาจจะได้ยินเสียงนกร้อง ไม่มีการ ยิงนก ไม่มีการฆ่าสัตว์ แถมด้วยซ้ำยังมีการ เลี้ยงอาหารนก มีการเอาน้ำ มาฟิลใส่ในอ่างน้ำเล็กๆ เอาอาหารนกมาให้ด้วย ฮะอันนี้ก็คือข้อดีเรามองโลก ในแง่บวก เราเห็นสิ่งดีๆงามมันก็ทำให้มาฮิวชีวิตจิตใจของเรา ทำให้ชีวิตที่เราเหน็ดเหนื่อยนั่นน่ะ เหน็ดเหนื่อยจากการ ทำงาน แต่ว่าเรามาเดินอย่างนี้เราทำให้จิตใจของเรานี่ปลอดโปร่งขึ้นมาได้ นะขอฝากกำลังใจให้ พี่น้องญาติโยมทุกท่านมีกำลังใจในการสู้ชีวิต มีการสู้ชีวิต แล้วก็ นั่นแหละมา ว่างๆครับจากการสักงานก็มาเดิน ดูโลกภายนอกบ้าง นะฮะ